แหมไม่อยากจะพูดเลยเดี๋ยวไปให้ทำให้คนหันไปให้ให้แสงไอ้คนพวกนี้ แค่เล่าเรื่องพระก็จะมีพระบางกลุ่มบอกเอาอีกแล้วทีวีสื่อมันอยากได้เรตติ้งมันอยากได้แสงผมเชื่อว่าทุกช่องไม่จำเป็นต้องหาแสงหรอกครับช่วงออกอากาศตอนกลางคืนน่ะรายการข่าวเรตติ้งดีอยู่แล้วครับนี่ฝากบอกด้วยนะพระบางรูปที่ชอบมาแซะเนี่ยนะฮะฝากบอกด้วยนะเรตติ้งดีอยู่แล้วไม่ต้องแซะ ทุกคนอยากให้ศาสนาดีสื่อเขาก็อยากให้ศาสนาดีไม่ใช่ใส่ผ้าเหลืองแล้วเที่ยวมาแซะนู่นแซะนี่ทางที่ดีสำรวมแล้วกลับไปดูว่าตัวเองทำถูกหรือยังพระได้กับผู้หญิงมันถูกเหรอ แล้วถ้าตำรวจไม่ทำถามใจตัวเองได้ที่เป็นพระและชอบเที่ยวมาวิพากษ์วิจารณ์สื่อไม่ผิดนะผมบอกวิจารณ์ได้เลยจะส่งรูปไหน วิจารณ์ได้แต่ผมว่าตอนนี้มันก็จะมีกลุ่มหนึ่งแหละประมาณว่าชอบสื่ออีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วบิ๊กเต่าอีกแล้ว เขาทำให้มันดี เขาทำให้มันดี ไม่มีใครทำร้ายศาสนา นอกจากตัวพระที่ทำร้ายตัวเอง จำไว้ด้วยนะพระบางรูปที่ประมาณว่าสื่ออีกแล้วบิ๊กเต่าอีกแล้วตำรวจอีกแล้ว ไม่เอ่ยชื่อนะไม่เอ่ยชื่อแต่พระหลายรูปท่านก็เข้าใจนะว่าอ๋อเขาทำหน้าที่ถูกแล้ว รอสำนักพุทธนี่ผมก็ไม่ได้ว่านะเมื่อไหร่จะได้ เมื่อไหร่จะรู้ ผมก็เข้าใจแหละสำนักพุทธเองก็คงจะไม่อยากเปิดบัตรสนเท่ขึ้นมาไม่งั้นเดี๋ยวคนก็เห็นหมดว่าอ้าวพระรูปนี้โดนเรื่องอะไรยังไง ก็เข้าใจสำนักพุทธก็เลยต้องรอให้ตำรวจมาตรวจสอบก่อน แล้วเนี่ยเป็นยังไงแค่บิ๊กเต่าออกมาพูด ท่านก็เห็นใช่ไหมอย่าผมไม่อยากเอ่ยชื่อพระที่ท่านสึกไปแล้วเดี๋ยวหาว่าผมไปซ้ำเติมท่านก่อนหน้านี้ก็บอกไม่เกี่ยวไม่รู้จักรู้จักแค่ช่วยเหลือแล้วเป็นยังไงพอคลิปออกมา ท่านเห็นใช่ไหมสุดท้ายก็ต้องแห่ไปสึก คำถามคืออย่างเงี้ยใครแกล้ง ตำรวจแกล้งเหรอสื่อแกล้งเหรอ ท่านนั่นแหละทำตัวท่านเองท่านนั่นแหละโกหกชาวบ้านท่านนั่นแหละใส่ผ้าเหลืองเอาศรัทธามาบังหน้า ใครทำก็ท่านทำตัวท่านเองทั้งนั้น คำถามคือ อยู่ๆจะไปบอกว่าเนี่ยพระรูปนี้ได้กับสีกา หลักฐานมันไม่มีใครจะบอกได้ถูกไหม แล้วตัวท่านเองก็บอกท่านไม่ได้ทำท่านไม่ได้ผิด สุดท้ายเป็นไงอ่ะ ไอ้พืชแหมใช้คำว่าสุดท้ายแต่ละท่านที่บอกไม่ได้รักไม่ได้ยุ่งไม่ได้ข้องเกี่ยว สึกทำไมอ่ะสึกเพราะอะไรจำนนต่อหลักฐานใช่หรือไม่ แล้วล่าสุดก็อย่างที่บอกท่านเจ้าคณะแต่ผมไม่ได้บอกว่าท่านผิดนะต้องบอกก่อนนะท่านไม่ได้ผิดนะแต่ล่าสุดเที่ยงคืนท่านก็ตัดสินใจสึกอีก แต่ต้องแยกกันเพราะอันนี้เราต้องรอฟังเจ้าคณะที่นครสวรรค์ว่าที่ท่านสึกสึกเพราะอะไร เพราะท่านบวชมาก็นาน เราก็ต้องรอ